สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา3-4 ปี 3-4 ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับครับผม ก็ตอนที่ผมรักษากรดไหลย้อนแบบจริงจังเนี่ย คุณหมอก็ได้ จ่ายยากาวิสคอนให้ผมอะในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผม แต่ว่าผมก็ได้เล่าเรื่องอะไรไปทุกอย่างหมดแล้วในคลิปเก่าๆของผม แต่ว่าผมได้เจอคำถามหนึ่งจริงๆหลายคนถามนะ และผมก็ไม่คิดว่าผมก็ไม่ได้นึกถึงเลย ถามว่ากินกาวิสคอนอ่ะ แล้วกินน้ำตามไปได้ไหม ผมก็เอะใจนะ ปกติผมกินกาวิสคอนอ่ะ ผมไม่เคยกินน้ำตามแล้วผม แบบน้ำนะ แต่ถ้าเป็นกาวิสคอนแบบเม็ดก็ต้องกินอยู่แล้ว คือ ผมก็ได้ไปถามเภสัชเลย เดินเข้าไปถามเลย ว่ากาวิสคอนอ่ะ กินน้ำตามไปได้ไหม เขาบอกว่าได้ ไม่มีปัญหาอะไร ก็คลิปนี้ก็ <laughs> มันก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ส่วนคือกาวิสคอนอ่ะ กินน้ำตามไปได้นะครับผม คือมันก็ไม่ได้ฝืดคออะไรมากนะครับผมก็กินให้ดูเลยแล้วกัน ปกติก็ใส่ช้อนแต่ว่าใส่ตรงนี้แทน ผมก็ไม่ได้เคืองคอไม่ได้เคืองอะไรมากนะครับกลืนแบบ แต่กินน้ำตามไปก็ได้ คือส่วนตัวผมก็คิดว่าไม่คิดว่าน้ำมันจะทำให้ กาวิสคอนฤทธิ์อ่อนลงนะครับผม คือกินน้ำตามไปได้แน่นอนครับผม อันนี้ผมถามเภสัชมาแล้วนะ ผมไม่ได้คิดเองนะ ผมไปถามเภสัชมาแล้ว ก็ไม่รู้ว่าคุณจะเชื่อหรือเปล่า แต่ความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้น กินน้ำตามก็ได้กินน้ำไม่ต้องกินน้ำตามก็ได้ ครับผม เพราะผมไม่เคยกินน้ำตามเลย แต่กินน้ำตามได้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ผมทำคลิปกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลย ก็สามารถเข้าดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ